สวัสดีครับ ผมตี๋ใหญ่วรวุฒินะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญ เนื้อทองแดงรุ่นเหนือดวงนะครับ ที่เมื่อปีที่แล้วนี่มีการแจกฟรีให้กับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดนะครับ แล้วก็ได้มากราบไหว้หลวงปู่กัน เนื่องใน วันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่นะครับ อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวผมค่อยแผนกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รุ่นเหนือดวงเนี่ยคนที่นำไปใส่ไปใช้แล้วนะครับ เกิดปาฏิหาริย์กับตัวเองมีประสบการณ์กับตัวเอง หลายหลายท่านเลยนะครับ คือบอกว่าใส่แล้วรู้สึกว่ามันเหนือดวงจริงๆ สมมุติว่าดวงท่านเนี่ย ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ ท่านก็จะถูกลอตเตอรี่ สมมุติว่าท่านเคยถูกลอตเตอรี่อย่างเก่งก็สองตัว ท่านก็มาถูกสามตัว แล้วท่านมาถูกรางวัลใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งผมถามกับคนที่ผมรู้จักแล้ว ก็เป็นความจริงจริง ๆ รุ่นเหนือดวงเนี่ย เพราะฉะนั้นจากราคาที่ไม่มีราคานะครับ ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสวยๆก็อาจจะกว่านะครับ แต่ถ้าถ้าบวกลบนะครับ ถ้าหากว่าความสวยลดลงก็ราคาจะลดลงอยู่ในเกณฑ์ แต่ต่ำสุดก็ประมาณพันหนึ่งครับ จากแจกฟรีนะครับเหรียญนี้ <laughs> เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าเหรียญเป็นอย่างไรนะครับ ครับลองมาดูต่อเลยนะครับ เหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ จะมีเสน่ห์ พุทธลักษณะพุทธพุทธศิลป์นี่สวยงาม นะครับ แล้วก็เหรียญแกะได้ลึกคมชัด มีมิติ นะครับ ลองดูสิครับ แล้วมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเหรียญแต่ละเหรียญนี่จะไม่เหมือนกัน บางเหรียญออก ลุ้งสีลุ้งจัดๆ บางเหรียญออกสีแดง บางเหรียญอาจจะออกจางๆนิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่สีสวยๆก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ สวยมากครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับวันนี้นำเสนอเหรียญเหนือดวงเนื้อทองแดง จากการแจกฟรีและตอนนี้มีราคาพันกว่าบาทนะครับ คนที่เป็นแขวนมีประสบการณ์โชคลาภ ทุกคนเลยที่ที่ที่คุยกันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ นะครับบทติดตามคลิปต่อไปในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ